ตั้งวาล์ว MSX ครับ ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมี feeler gauge ตัวล็อกน็อตตั้งวาล์วแจเบอร์ 9ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มาตัว T ตัวนี้ตัวลิ้น ส่วนระยะห่างของวาล์ว MSX ผมจะใช้อยู่ 10 feeler ทั้งไอดีไอเสียครับ เราก็มาเริ่มตั้งวาล์วกันเลยครับ ระยะห่างก็อยู่ที่ 10 feeler ทั้งไอดีไอเสีย ผมใช้อยู่ประมาณนี้ครับ แทงดูก่อนครับ ถ้ามันห่าง 10 feeler ก็ไม่ต้องตั้ง คือได้ มันถอดได้เสียบได้ครับถอดได้เสียบได้ก็ล็อกครับ ไอเสียก็เหมือนกันครับ 10 feeler ประกอบกันครับ ล็อกเสร็จก็ค่อยสตาร์ทเครื่องดูครับ ถ้าเงียบก็คือผ่าน ครับ หลังจากเราเช็ควาล์วเสร็จก็มาสตาร์ทดูครับว่าเสียงวาล์วมันจะดังไหมหรือมันจะเงียบ เงียบนะครับ ระยะห่างวาล์วไอดีไอเสีย MSX ก็จะอยู่ประมาณ 10 feeler gauge เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ 10 feeler gauge นี่นะครับ 10 feeler gauge ก็จะประมาณนี้ เบอร์นี้